วิบากของคนตระหนี่นะครับ จากพระไตรปิฎกเล่ม 15 ข้อที่ 148 พระสุตตันตปิฎก มัจฉริยสูตรที่ 1 นะครับ เทวดาทูลถามว่าคนเหล่าใดในโลกนี้เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น ดีแต่ว่าเขาทำการกีดขวางคนเหล่าอื่นผู้ให้อยู่ วิบากของคนพวกนั้นจะเป็นเช่นไร และสัมปรายภพของเขาจะเป็นเช่นไร ข้าพระองค์มาเพื่อทูลถามพระผู้มีพระภาค ไฉนข้าพระองค์จึงจะควรรู้ข้อนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า คนเหล่าใดในโลกนี้เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น ดีแต่ว่าเขาทำการกีดขวางคนเหล่าอื่นผู้ที่กำลังให้อยู่ คนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉานหรือยมโลก ถ้าหากถึงความเป็นมนุษย์ ก็กำเนิดเกิดในสกุลของคนยากจน ยากที่จะหาข้าวปลาอาหารและความสุขความเจริญในชีวิตได้โดยยากนะครับ นี่คือวิบากของคนตระหนี่